สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับก๊อบแก๊บจัดให้ วันนี้เราจะพาไปกินแกงวุ้นเส้นใส่กระดูกหมูกัน เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีพริกแดง หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ไปตำกันเลย เอาพอหยาบๆก็พอนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปแกงกันเลย ก่อนจะแกงเราก็ไปผัดหมูก่อนนะครับ ใส่น้ำมัน พอน้ำมันเราร้อนดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่พริกที่เราโขลกไว้กันเลย ผัดให้หอมๆเลยนะครับ พริกของเราหอมดีแล้วนะครับ ก็ไปใส่กระดูกหมูกันเลย กระดูกอ่อนสิ กระดูกอ่อนวันนี้ก็ซื้อมาครึ่งกิโล ประมาณนี้แหละ ผัดไปให้หมูเราสลดเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆหมูเราสลดดีแล้วครับ ก็ใส่รสดีนิดนึง ผัดให้เข้ากันดีแล้วนะครับ ก็เติมน้ำล้างครกลงไป แล้วก็เติมน้ำอีกนิดนึงนะครับ พอน้ำท่วมหมู แล้วเราก็ต้มทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วแต่ใครจะมีเวลานะครับ อย่าลืมตะไคร้นะครับ อันนี้ลืมตะไคร้หั่นท่อน ทุบๆแล้ว แล้วก็ต้มไว้ประมาณ 10 นาที อันนี้ผมต้ม 10 นาทีนะครับ ใครมีเวลามากก็ต้มมากนะครับ หมูเราจะได้เปื่อยๆนุ่มๆ เสร็จแล้วก็มาใส่วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้นะ อันนี้ถุงหนึ่งวุ้นเส้นไม่รู้ปริมาณเท่าไหร่ ลืมดู แล้วเรามาปรุงรสกันเลยนะครับ ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากหรอก น้ำปลาร้า แค่นั้นนะครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกนะครับ ก็ประมาณนึงแหละ ใบมะกรูดฉีก ไม่รู้ว่ากี่ใบหรอก เนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย ใบแมงลัก แล้วก็ต้นหอม ใส่เยอะๆ อร่อยดี มันก็จะให้ความหอมประมาณว่าหอมใบแมงลัก แล้วก็มีกลิ่นปลาร้านิดๆ ก็ กดใบแมงลักให้จมน้ำไปเลย น้ำน้อยนะครับ เพราะว่าใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นกินน้ำหมด ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลย นี่ครับ เรียบร้อยก็จะประมาณนี้แหละ อร่อยมากขอบอก อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ